หลาย ๆ เรื่องที่เป็น new era economy เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากก็จริงนะครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของเราทุกวันละนะครับซึ่งเดี๋ยวจะค่อย ๆ ทยอยเล่าให้ฟังนะฮะในอนาคตเนี่ยแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือเราที่ดูเยอะ ๆ เนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อย ๆ นะครับอันนี้คืออย่างแรก เพราะว่าหลาย ๆ แอปพลิเคชันเนี่ยพยายามนะฮะที่จะ provide service ให้อยู่ภายในให้ได้มากที่สุดนะฮะมี stat นะครับที่บอกว่า 80%เนี่ยของเวลาทั้งหมดของคนเนี่ยอยู่ในแค่ 3 แอปเท่านั้นเอง เพราะว่า คนเนี่ย จะมีเขาเรียกว่า eyeball ที่จำกัดมาก ๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถจะสร้างผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถตอบโจทย์เขาในทุก ๆ เรื่องได้เนี่ยแอปพลิเคชันในอนาคตที่เราเห็นว่ามีเยอะเนี่ยจะเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ นะครับที่จะดึงให้เขาอยู่ข้างใน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมี stat มากมายนะครับที่บอกว่าเขา value เรื่องอื่นมากกว่า สิ่งที่ผมพยายามจะนำเรียนวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ถ้าเราอยากจะมองว่าอนาคตอยู่ที่ไหนเนี่ยให้เรามองผู้คนที่เป็นอนาคต อย่ามองที่ความต้องการของตัวเอง เวลาเราพูดถึงอนาคตเนี่ยเราดูเหมือนจับต้องไม่ได้ สิ่งที่จับต้องได้จริงๆอ่ะคือคนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา แน่นอนครับเราพูดถึงซูเปอร์แอปเนี่ยผมว่าคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ส่วนตัวเราพูดก็เขินนะเพราะว่าคำว่าซูเปอร์แอปเนี่ยมันเป็นคำที่ผมคิดว่ามันก็คือแอปพลิเคชันที่มีหลายๆ service นะฮะเราอาจจะนึกถึงแอปพลิเคชันอย่างสั่งอาหารนะครับอย่างเมืองจีน หรือว่า Southeast Asia หลาย ๆ แอปพลิเคชันเนี่ยมี value มหาศาลนะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นนะฮะว่าเริ่มใส่บริการใหม่ ๆ เข้าไปนะครับและช่วงที่เรารู้เนี่ยก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยใช้เงินมหาศาลในการทำตัวเองให้มี user มหาศาลนะครับหลาย ๆ ครั้งเรารู้ว่าเป็นการทำขาดทุนด้วยซ้ำแต่ยุคนี้เนี่ยตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเราเห็นชัดเจนนะว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยเริ่มที่จะหยุดเพิ่ม service ในการ burn เงินแล้ว แต่เขาเริ่มที่จะมี user มีผู้ใช้งานที่มากขึ้นนะครับเมื่อมีผู้ใช้งานที่มากขึ้นเนี่ยเริ่มที่จะเก็บเงิน เมื่อเริ่มเก็บเงินปุ๊บเนี่ยแน่นอนคนบนแพลตฟอร์มชอบไม่ชอบก็ว่ากันเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อมีคนเยอะขึ้นเราลองนึกภาพนะฮะถ้าเรามีที่ที่คนสามารถเข้าไปทุกวันทุกวันได้ มันเหมือนกับว่าธุรกิจบางอย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยเราดูอะไรบ่อยๆ เราอาจจะดูทีวีบ่อย เดี๋ยวนี้ถ้าเราดูแอปบ่อย สิ่งเหล่านี้ธุรกิจโฆษณาก็จะเป็นธุรกิจที่เริ่มมีการเขาเรียกว่า monetization เกิดขึ้นในแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่ขายของในนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าไม่ได้เงินนะเริ่มเสียค่าโฆษณาเหล่านี้ แต่ในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ขาดทุนมานาน จะทำยังไงให้ business model เนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นที่ไหนก็ตามที่มีคนอยู่เยอะ ที่เหล่านั้นจะเป็นที่ที่สามารถที่จะเขาเรียกว่า monetize ได้ เราต้องโฟกัสที่ user นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็นอนาคตจริงๆ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ผมแชร์ให้ดูเมื่อกี้นี้เนี่ย เราอาจจะพูดได้ในอีก 2-3 ปี 4-5 ปี แต่ถ้าเราทำธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ย ต้องมีทีมงาน ที่ออกไปดูว่าแล้วคนอนาคตเขาใช้อะไรกันนะครับ Fill your life with experience นะครับเพราะฉะนั้นคนสมัยนี้ value เรื่อง experience เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับ แต่ผมอยากจะมาย้ำให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดถึงเนี่ยปัจจุบันมันเกิดแล้ว sharing economy ทั่วโลกเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ คนอเมริกานะครับ 72% ใช้ share service app นะแล้วก็ยุโรป เอเชีย ประเทศจีน ทุกๆที่เนี่ย share service app เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มีเทรนด์ที่จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว sharing economy เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องนำกลับมานึกแล้วว่า เอ๊ะ เราขายของที่มันมีค่ากับคนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ หรือว่า เราขายบริการ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีการพูดถึงนะครับ แต่ผมให้จะบอกว่ามันใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีstat ที่บอกว่าสิ่งเหล่านี้เข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น 3 อย่างที่ผมอยากจะฝากไว้จริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่ก็ต้องนำเรียนว่าอาจจะดูไม่ได้ใหม่นะครับ แต่เป็นเรื่องที่ทุกวันนี้เกิดขึ้นแล้ว คือ เวลาเราพูดถึงซูเปอร์แอปเนี่ยอยากให้นึกถึงที่ที่คนอยู่เยอะๆ แค่นั้นเองนะครับ ปัจจุบันที่ตรงไหนคนอยู่เยอะ ที่ตรงนั้นจะเรียกแพลตฟอร์มเรียกซูเปอร์แอปก็ได้ แต่อยากให้มองไปข้างหน้านะครับว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวปุ่มสี่เหลี่ยมที่อยู่บนมือถือนะครับ มันคือว่าปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นอนาคตเนี่ยอีก 10 ปี เขาใช้อะไรอยู่ และ stickiness เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยมันหนาแน่นมากนะผมลืมบอกไปว่าถ้าตอนนี้ไปถามน้องๆเด็กๆเนี่ยที่เขาเรียนเรื่องหุ่นยนต์ หรือว่าเรื่องการทำแอปอะไรกันเนี้ยมีอาชีพหนึ่งที่เด็กอยากเป็นก็คือเรียกว่า Roblox Engineer นะฮะคือมันเป็น Engineer type ที่ specific มาก สร้างเกม สร้างแอป แต่ว่านั่นคืออาชีพของเขาในอนาคตด้วยซ้ำนะอันนี้ผมพูดเรื่อง Roblox อีกทีหนึ่งไม่ได้เป็นคำแนะนำการลงทุนอย่างไรนะครับ แต่ว่าแค่จะบอกว่าแพลตฟอร์มที่เราพูดถึงทุกวันนี้สำหรับผมคือมันเป็นเรื่อง short to medium term แต่ถ้าเราสร้างธุรกิจให้ long term เนี่ยต้องมีคนที่เข้าไปดูแล้วก็ใกล้ชิดกับ user ที่เป็นคนรุ่นใหม่ sharing economy อันนี้แตะไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ electric vehicles เรื่องของ sustainability เรื่องเหล่านี้ผมไม่คิดว่าเป็นเทรนด์นะฮะผมคิดว่าเพราะว่าเทรนด์มันมาแล้วมันไป แต่เรื่องนี้คือเรื่องของ user พฤติกรรม user รุ่นใหม่ที่มีเกิดขึ้นแล้ว และคิดว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ แค่ว่าเราอาจจะยังไม่เห็น